จริงสิช่วงนี้มีลูกค้า จากย่านการค้าของเบโคนี่ที่ชื่นชอบหนังของพวกเราเลยเสนอทำโฆษณาร่วมกันแบบนี้จะต้องทำกำไรให้เราได้มากขึ้นแน่ ผู้กำกับถ้ามีเวลาว่างก็ช่วยกำกับโฆษณาสั้นที่พวกเขาเสนอมาหน่อยได้ไหมถ้าคุณเป็นคนออกโรง ต้องสร้างโฆษณาสุดยอดเยี่ยมออกมาได้แน่ ไปถ่ายทำโฆษณา โอเคฉันจะไปจ้างทางผู้จัดงานทำโฆษณาเอง โฆษณาความร่วมมือต้องแยกเป็นหลายส่วนเหมือนกันนะเนี่ย มา TikTok เราไปช่วยถ่ายทำโฆษณากันเถอะ
軍者退散。
เอากูใช้เพื่ออะไร มา ค่าอุปกรณ์ค่าแรงค่าถ่ายทำจริงสิยังต้องคำนวณระยะเวลาในการถ่ายทำด้วย พอลองคำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมดดูแย่ละสิเกินงบซะงั้น ตรงไหนที่พอปรับลดได้บ้างพิสบอกให้ฉันมาถ่ายทำโฆษณา รอเดี๋ยวนะฉันกำลังคำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ใช้ในการถ่ายทำ ร่วมกันครั้งนี้อยู่ขออภัยที่ให้รอฉันเป็นตัวแทนการตลาด ของย่านการค้า 12 ช่วงเวลาฉันมาที่นี่เพื่อคุยกับคุณเกี่ยวกับการทำโฆษณาร่วมกัน คุณ ก็คือผู้กำกับของ การละครั้งหนึ่งในความฝันใช่ไหมงั้นก็อย่ามัวเสียเวลาเลยคุณช่วยดูโฆษณาครั้งนี้ก่อนเถอะ คดีโจรกรรมของ Hanu เป็นเรื่อง ในเรื่องจะให้ฉากหลังเป็นเมืองฝันหวานดั้งเหมือนเดิมที่สำคัญคือ ต้องให้ภาพของ แบรนด์เราโผล่ในเฟรมเดียวกับลูกพี่ Hanu ที่อยู่ในกาลครั้งหนึ่งในความฝันด้วย แบบนี้ก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ตรงนี้เตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วถ้าคุณพร้อมแล้วก็ถ่ายทำได้เลยไม่เป็นปัญหาเริ่มถ่ายทำได้ มา เอาใครไปบ้างอะ ไปตีที่คิดอีอ่ะ คิดเลยไม่ออกละตีเนี้ยแหละ นักแสดงลูกพี่ Hanu เข้าฉากได้แล้วเชิญไปเตรียมตัวตรงโทรทัศน์ก่อนเลย มา ในฝันหวานไม่เคยมีความทุกข์และน้ำตาจนกระทั่งหัวหน้าสโตนมาถึงเมืองหัวหน้าสโตนผู้ ใจจืดใจดำกดขี่พนักงานในโรงงานทั้งวันทั้งคืนเพื่อให้ได้อัญมณี จนเสียงกลด่าดังอื้ออึงไปทั่วโรงงาน โรบี้ฮานุพร้อมหรือยังส่งเสียง <laughs> สุดครูออกมาถ้างั้นลุยเลย ถล่มโรงงานนรกและช่วยพนักงานทั้งหมด ฉันถูกขังอยู่ในที่มืดๆมองไม่เห็นเดือนเห็นตะวันแบบนี้ทุกวันฉันไม่อยาก จะ เจียระไนอัญมณีแล้วฉันอยากออกไปประกอบโมเดล ตุ๊กตาเพชร ที่เจ๋งที่สุด ช่วยฉันด้วยพี่อนุส่งเสียงฮือที่ทำให้รู้สึกสบายใจออกมาโปรด เข้าใจด้วยนะทางเราจำเป็นต้องกำหนดระยะเวลาในการปรากฏตัวของ ตัวแบรนด์ให้ชัดเจนดังนั้นเราจึงเตรียมป้ายโฆษณานักแสดงสมทบพิเศษเอาไว้หลายตัวทีเดียว ขอบคุณขอบคุณแต่ไม่ใช่ฉันแค่คนเดียวยังไงพี่น้องป้ายโฆษณาอีกมากมายที่ถูกขังอยู่ในโรงงานนี้โรบี้ฮานุได้โปรดช่วยเพื่อนๆของฉันด้วยเถอะ ฮะ อ๋อไม่ใช่ ต้องไปทางไหนวะ มามีเจ้าตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ฮะฉันควรทำอะไรกับเขา ที่เข้าท่ากว่านี้สิส่งเสียงเหือแบบครูออกมา คุณคือลูกพี่ฮันนุ ฉันเข้าใจแล้วคุณจะพาเราหนีไปสินะ งั้นคุณจะเป็นต้องมีอาวุธถนัดมือก่อนปืนไฟฟ้า พัสลูลูลู ข้ามผ่านอุปสรรค เพื่อ อะไร สอยดวงดาว ถ้าฉันไปพาฉันไปได้เถอะ แล้วคุณจะไม่เสียใจเลย ดูเหมือนโลปิฮานุจะเจอป้ายโฆษณา ในชั้นนี้ครบแล้วได้เวลาไปยังสถานชั้นต่อไปมั้งนะอ่านไม่ทัน ผู้คุ้มกันที่โหดเหี้ยม ลาดตระเวนอยู่ระหว่างชั้นพวกเขาไม่ปล่อยให้ผู้บุกรุกหน้าไหนทั้งนั้น ระวังตัวด้วยลูกพี่ฮานุอันตรายที่แท้จริงกำลังจะมา ในอาคารโรงงานที่คับแคบไม่สามารถใช้รถอัตโนมัติ อยู่ตบพอนได้หรอกนะ คิดถึง เสียงเครื่องยนต์ที่รื่นหูนั่นจริงๆ มา อ๋อชุดรถ รู้สึกเหมือน เหนื่อยล้าและไม่อยากทำงานใช่ไหม เหล่าผู้คุ้มกันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน พักกันสักครั้งเราเข้าสู่ช่วงโฆษณากันเถอะ รถยังต้อง ตัดฟิล์ม มนุษย์ยังต้องพึ่งเสื้อผ้าช้อปปิ้งเริงร่าใน จะ นานแล้วนะเนี่ยที่ไม่ได้ช้อปปิ้งแบบจุกๆ ที่งานแฟชั่นโชว์ตอนนี้เป็นช่วงลดราคาและลดราคา ก็ไม่เคยรอใคร พาฉันไปด้วยเถอะลูกพี่ฮันนุชีวิตที่ไม่มีโซเกรสมันช่างเกินจะทนทาน ทั้งหมดแล้วรีบหนีไปจากที่นี่กันดีกว่า มา อีกแค่ก้าวเดียวก็จะหนีพ้นแล้วแต่สิ่งที่ขวางหน้าพวกคุณคืออุปสรรคที่ยากจะผ่านไปได้แล้วพี่ฮานุคุณจะทำยังไงดีคุณ ยังจะทำอะไรได้อีก แล้วพี่ฮานุไม่ต้องกลัว ตอนนี้คือตาพวกเราช่วยคุณแล้ว ให้เป็นหน้าที่ฉันเองป้ายโฆษณาตุ๊กตา ตุ๊กตาอาร์ตทอยที่ยิ่งใหญ่และออกทุนสนับสนุนมากที่สุด มาสร้างสะพาน โอ้ยหนักจังรีบไปเร็วจะทนไม่ไหวแล้ว โอ้ยเหมือนจะล่วงได้เลย ไม่อยากลองเท่าไหร่ขี้เกียจเล่นใหม่ อ่ะฮะด้วยความช่วยเหลือจากป้ายโฆษณาลูกพี่ Hanu จึงข้ามปล่องลิฟต์แล้วมาถึงด่านยากสุดท้ายได้สำเร็จ มีศัตรูเยอะแยะเลยลูกพี่ Hanu ดูเหมือนเราจะต้องร่วมมือกันอีกครั้งแล้วนะ มีปืนบาซูก้าสำรองซ่อนอยู่ในโรงงานของวาสโตน เราจะคุ้มกันคุณเอง รีบไปเอาปืนบาซูก้ามาเถอะ สู้เขาลูกพี่ Hanu กำจัดศัตรู จนราบคาบภายใต้การช่วยเหลือของป้ายโฆษณาแล้วหลบหนีไปให้ได้นะ สู้ค่ะ อ๋อคือให้เราหลบใต้พวกนี้ไปอะนะ โอ้ยเกะกะเว้ย มา แกไม่รอดเนี่ย ผู้คุ้มกันของที่นี่ถูกลูบี้ Hanu ขับไล่ไป ได้ชั่วคราวทหารที่ไล่ตามกำลังมาเราต้องรีบออกจากที่นี่แต่ ดูเหมือนว่าการผจญภัยของฉันจะจบลงแค่ตรงนี้เท่านั้น เมืองฝันหวานโปรดจำชื่อและคำพูดของฉัน ไว้นะ ป้ายโฆษณาที่กล้าหาญที่สุด และก็ลบปี้ Hanu ป้ายโฆษณาที่กล้าหาญที่ถูกทิ้งไว้ ในความมืดตลอดกาลแต่เมืองฝันหวานจะจดจำชื่อของเขาไว้ลาก่อนป้ายโฆษณา โอเค อ๋อคือยิงโดนป้ายได้เหมือนกันนะเนี่ย ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลต้องรับดีมากขอบคุณ คุณผู้กำกับด้วยนะ นักแสดงป้ายโฆษณาจะอยู่ที่นี่ต่อสักพัก ถ้าอยากถ่ายเพิ่มเติมก็ติดต่อฉันมาได้ทุกเมื่อ หวังว่าจะได้ร่วมงานกับคุณในครั้งต่อไปนะ ไป อันนี้ชื่ออะไรนะ คดีโจรกรรมของลูกพี่ Hanu นะ ไป ติดต่อกันได้เลยความฝัน มา คุณกลับมาแล้วเหรอ รู้สึกไงบ้างกับการถ่ายโฆษณา ระทึกสุดเหวี่ยงไปเลย ก็เพราะมีองค์ประกอบ ประเภทแอคชั่นเยอะนี่นะ แต่ฉันเชื่อว่าทั้งหมดนี่เป็นเรื่องจิ๊บจ้อยสำหรับคุณแน่นอน โอ้ ผู้ชมมากมายกำลังตั้งตารอ การละครั้งหนึ่งในความฝัน อย่างใจจดใจจ่อพวกเรามาตัดต่อกันต่อเถอะ อืม อืม อันนี้คือเราทำเนื้อเรื่องเสริมแยกได้เรื่อยๆ อันนี้ยังไม่ได้ต้องรอไปก่อนเนาะ โอเคต้องรอไปก่อน ตอนจบแบบพิเศษก่อนดีกว่า จะได้ตัดง่ายๆเนาะ